สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน
ข้ามเชือกข้ามเชือก
เรามางานบุญดูรถเนี่ย งานออกพรรษา รถเต็มเลยอ่ะ
นี่ค่ะคนไทยทุกคนนะคะที่มีที่งาน
คนไทยรวยมากเลยเนี่ย มีรถแทบทุกคนเลย ดูรถ รถมาวัดนะเนี่ยอย่าง
แปดหนึ่งสี่น้องฉัน
เอาไอทิพย์มาแล้วดิเออใช่
เออ แปดสี่ไม่ใช่แปดหนึ่งสี่เพื่อน
เกือบมันถูก อืม เกือบ เกือบรวย
มาไปเก่าเลยค่ะเรา
อืม มา มา มาก่อนพวกเราอีกนะ โอ้ อากาศสุดยอดเลยเด้นี่ อากาศ อากาศอ่ะ
ดีไหมเราใส่เสื้อกันลมเห็นไหม
อืม ถึงวัดแล้ว พี่น้อง อากาศสุดยอดอยู่นะ อากาศแบบสุดยอดอยู่นะจ้า มาทำไมคะวันนี้
มาทำบุญค่ะ
วันอะไรคะ
วันออกพรรษาค่ะ
โอเค นานมากแล้วนะเนี่ย ไม่ได้มาวัดใหญ่ โอ้ อากาศ ท้องฟ้าครึ้มๆนะ เอาก็กลับแล้วไหม
อืมเขามาซื้อของ <laughs> ก็เกี่ยวคล้ายๆกับเราเนี่ย
<laughs> เรามาทำบุญ
ฉันโทรหาน้อง โทรหาน้องมันก็
เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญก่อน
น้องฉันอยู่ไสน้อง
โอ้ คนกำลังสิกลับเข้ามาไวที่นี่เนาะ เขามาแต่เช้า
ไม่งานตุรกีมันเคลื่อน
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนค่อยโทรหามัน
มันไม่ไม่ไอ้ปลามันถึงงานตุรกีมันเคลื่อนค่ะ
ฮะ
ปลา
วันไหน
เขามีวันไหนอะตุรกี
ไม่รู้ ค่อยบ่ฮู้บ่หัน แล้วคนกำลังจะกลับอยู่เลย ป่าเขียว อ่า ใครว่าไม่หนาวนี่ หนาวอยู่เลย ดูดอกไม้ที่แม่สวยๆ ดอกอีหยังเนี่ย
เอางอนไก่ไง
ถึงวัดแล้ว โอ้ยสั่นเงียบเงียบ หนาวอยู่เด้อพี่น้อง ดูทุ่ง
อืม
เนี่ยเหลืองมันหายหมดเลยเนาะ
มันร่วง
มันร่วงหมดแล้วเนี่ย แถวบ้านเรายังไม่ร่วงเลย อืมคือหนาวเถอะ มันแมนบ่ <laughs> มันแมนไหมเนี่ย ดูวัด เสียงตึมๆต่ำๆ มันแม่นไหมเนี่ย มาวัดไทยนะคะ วัดพุทธาราม ฟินแลนด์ นุ่นเห็ด เห็ดเหนียง
โอ้ย เย็น
ว่าแล้วว่ามันจะร้อน ไปทำบุญก่อนแล้วค่อยออกไปหาไอทิพย์อยู่ไหนทิพย์ โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง ตุงสวยเนาะ ดูดิ
ทำเหมือนงานที่บ้านเรา
โอ้ดู โอ้ย เดินทางไหนก่อนคะ เดินเข้าวัดเลยเหรอ โอ้ยเขาใส่บาตรแล้วเธอ เราไม่มีเหรียญเลยอะ
Just kävellä autolla hakemaan taksi.
ตุง กำลังใส่บาตรเหรียญ โอ้กำลังใส่บาตร เราไปใส่ในในนั่นก็ได้เพื่อน กำลังใส่บาตรพี่น้อง กำลังใส่บาตรเหรียญ ถึงวัดแล้วนะคะทุกคน เราไม่มีเหรียญมา สวยไหมทุกคน โอ้ สระน้ำ ใส่บาตร เหรียญ โอ้พระเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ พระเยอะอยู่นะทุกคน คน ตรงโน้นเป็นขายของเนาะ ทางโน้นคือขายของโอ้ยหนาวหนาว นี่ก็คือใส่บาตร ใส่บาตรเหรียญ โอ้ยหนาว
Helppoa homma.
เอ้ย ไอทิพย์อยู่ไหนเพื่อน อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย มืด
Ennen kuin munkit on syönyt, niin
กำลังใส่บาตรกัน โอ้ย คือสั่นงอกๆแงกๆ เราไปใส่ข้างในเอาก็ได้เนาะ ไปเดินป่ะไปเดินดูป่ะ โอ้เขาเอานั่นแล้วดีกว่า โอ้นี่โรงทานนะคะทุกคน ข้างในนี่คือโรงทาน โอ้ยลงทานไปดูโรงทาน อุ้ยหนาวหนาวโอ้ย ไปดูที่ไหมเอา โอ้ย โอ้มาดูโรงทาน
ร้อนๆร้อนๆไหมกินก่อนไหม ว่ายังไงอันนี้กี่บาทลงทานตัวนี้ ยังค่ะยังไม่
โอ้ยัง อ๋อยังไม่นั่น
ห่วยห่วยมาเลยเนาะ
อ๋อ อาหารโรงทาน จริงๆแล้วเราจำยายยายนี่ไม่ได้นะ สวัสดีโอ้ยมีความสุขอะคนเนี้ยเนาะตลอดเลยอะ สวัสดีจ้าคนสวยคนสวย
เราอยู่ข้างใน
คนกำลังใส่บาตร ข้างในนั่นก็คือโรงทานโรงทาน โรงทานเขายังไม่ให้
ญาติไงญาติเช่นเช่นญาติพี่น้อง อ๋อเช่นญาติอาทิเช่นอ๋ออาทิเช่น มาก็ญาติญาติหายแล้วตอนเนี้ย มาใครลูกมาไหมเนี่ย มากับผัว
โคตรหนาว หนาวมากเลยทุกคน
ปกติก็ไม่ค่อยได้มาหรอก แม่ทำงานวันหยุดชอบนอนไม่รู้
กำลังใส่บาตรอยู่
หน้า
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะ
เออ หน้าหน้ามาก็ต้องพาหน้ามามาทำบุญก็ดีโอ้ก็ดีอยู่ในบ้าน เมื่อวานนี่ไปงานตั้ง
โอ้ยหนาวแท้
ตั้งมาไหนกันมา
วัด ที่ฟินแลนด์วัดพุทธารามที่ฟินแลนด์
เป็นตาช่างวะ
แต่หนาวมากแบบสั่นงอกๆเลย
เอาใส่หัวดิ
เอาเลย โอ้ยหนาว
เต้นจะได้หายหนาวเอามาเต้น
อ่าเต้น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 
จะมาทำบุญที่วัดพุทธ
โดนไปเต้นกับน้องเขาด้วย ว้ายหนาวจนสั่นอ่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย